สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีจ้า Halo, anak cucu. มาเด้อพี่น้อง ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายกินข้าวกับลาบปลาพี่น้อง Hari ni Atuk makan pulut. Pulut dengan larb ikan นะ Sedap-sedap เนาะ Mari, mari makan sekali. มากินนำกันพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า อันผักแกล้มก็มีนี่เนาะ ผักเฮาเนาะ Ulam macam-macam, ulam ada buah terung, ada bawang, cabai manis. Salad, lobok. นี่เนาะพี่น้องเนาะ ผักเฮาก็มีอันมะระขี้นก มะเขือ พริกหยวก พริกหวานเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาด ผักกาดเนาะ ผักกาดแก้ว ผักกาดหอม โอ้ย หิว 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 รับปาก รับปาก เนี่ย มา มา มากัน มา มากัน กินข้าวเหนียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวเหนียวกับลาบปลา ได้ปลามาลาบ แซ่บๆ แซ่บ เที่ยงแล้วหิวข้าว มะระขี้นกกับลาบพี่น้อง เป็นยาแล้วก็แซ่บพร้อม ขมอำลำ Jadi ubat. Begitulah pahit. Jadi ubat semua. ผักชีปลูกเองพี่น้อง ผักชี tu tanam di rumah. หิวข้าวพี่น้องเอ้ย รับปากฮะเนี่ย มะเขือซื้อร้านอาหรับ Botokong beli kedai Arab. Kemarin ni. ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินผักเยอะๆ เพื่อสุขภาพ ผักชีฝรั่ง ยายปลูกเอง ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่ง ตอนแรกก็ซื้อต้นมาจากร้านไทยเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาแล้วก็เอาใบเขาออก แล้วก็ตัดเอาส่วนรากเขาไปชำไว้ในแก้วเนาะ ชำไว้ในแก้วเขาก็สิป่งฮากออกมาเนาะ จากนั้นเราก็เอาไปปลูก มันก็ขึ้นงามดี Ni ผักชีฝรั่งนี่ tu beli dari kedai Siam เนาะ kedai Asia Shop เนาะ Lepas itu mai kerat budu dia tu, rendam dengan air dalam seminggu ke 4-5 hari ke, dia tumbuh akar tu pi tanam. Tak kena beli lah.
ดับ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ มื้อวานนี่ไปร้านแขก ร้านอาหรับ ได้ปลามาลาบ ปลาหลายหลาย ของมาจากไทยหลายขนาด Beli kedai Arab. Dapat ikan keli mai buat larb, sedap. Ikan banyak mai dari Siam, dari Thailand. ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง Pulut panas-panas. ติดมือ โอกาสแต่งงาน จ้า พี่น้องกินข้าวอิ่มแล้ว เออ อิ่มหลาย บัดนี้สิกินอันหมากไม้เนาะพี่น้องเนาะ ผลไม้อินทผลัมเนาะ อินทผลัมสดเนาะ Beli kedai นี่ <coughs> ซื้อมาจากร้านแขก ร้านอาหรับเมื่อวานนี่พี่น้อง อินทผลัมสด กรอบหวานแซ่บพี่น้องเนาะ กินล้างปาก แล้วไป makan larb, makan pulut tu nak makan buah apa ni? Buah อินทผลัม Orang Siam call อินทผลัม Tu tak tahu nama apa. Nama apa ni ya? Ni kedai Arab ni, dari Saud. Arab, Arab ni ada pokok ni. Ni hak fresh, hak kuning ni. หวานกรอบพี่น้อง มาแน่ก็ปัว Buah ni selalu tu beli hak masak dia nah, hak mana, hak kalau hitam-hitam merah tu. Hak ini cuba hak fresh dia, hak kuning, hak makan fresh เนาะ Sedap juga. แซ่บพี่น้อง กรอบ หวาน ยายเคยซื้อแต่หมากสุกเขาเนาะ อินทผลัมสุกสีอันดำๆ สีดำๆ ช้ำๆ เนาะ สีแดงช้ำๆ หวาน อันนี้ก็หวานกรอบคือกัน แซ่บอีกแบบหนึ่ง แซ่บ Sedap. Biji dia macam dengan tu, macam dengan biji dengan macam dengan hak hitam tu. Sedap apa? จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ Anak no, hari ni takat ni lu no, kita jumpa next video. Terima kasih yang masuk tengok tu no. Kita jumpa lagi. สวัสดีค่ะ Bye bye semua.